สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC คอฟุตบอลของเดอะนัทเทพบอลประจำหน้าคลิปทุกท่านครับวันนี้ตื่นเช้ามาพร้อมกับความสดชื่นครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับสำหรับผลงานหน้าคลิปมาครบทั้ง3ตัวเลยนะครับใครยังไม่ได้ดูคลิปไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ตื่นมาพร้อมกับความสดชื่นจริงๆนะครับหน้าคลิปเต็มอิ่มเต็มคำขนาดนี้ในชมรมไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับเมื่อวานนี้ผลงานของนัทโคตรดีเลยครับพี่ๆไม่ว่าจะเป็น VIP 4 ตัวไม่หลุดเลยบวกชุดอัลบั้ม3อีก2ชุดครับยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในชมรมเทพบอลทุกคนทุกท่านนะครับส่วนใครยังไม่ได้เข้าชมรมอยากเข้ามารับแนวทางฟุตบอลมากกว่าหน้าคลิปครับตามมาเจอกับนัดในชมรมได้เลยทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ครับเขียนคำอธิบายไว้แบบชัดเจนเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับวันนี้นะครับเราโฟกัสกันที่ศึกฟุตบอลโลกนะครับทั้ง3คู่เลยนะครับโดยเกมคู่แรกวันนี้ครับเราจะโฟกัสกันที่คู่ระหว่าง โครเอเชียครับเปิดบ้านเจอกับด้านของมอนเตเนโกร แน่นอนนะครับก่อนเกมเริ่มต้นเนี่ยวันนี้เขาหยิบยกให้โครเอเชียดูดีกว่าเยอะเลยเอาง่ายๆวันนี้บังคับชนะด้วยผลต่างอย่างน้อย2เมตรถึงจะได้เฮซึ่งนัดมองว่าไม่ได้แปลกอะไรและโครเอเชียสามารถทำได้ครับเท่าที่นัดเจาะลึกดูรายละเอียดมาวันนี้ในเรื่องของชื่อชั้นของทีมความได้เปรียบเล่นในบ้านระบบทีมนะครับแท็กติกคลาสของตัวนักเตะนะครับก็เป็นทางด้านของโครเอเชียดีกว่าจริงๆนำทัพมาโดยทางด้านตัวเก๋าอย่างโมดริชครับซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยโครเอเชียบุกไปเบียดนะครับเอาชนะทางด้านของหมู่เกาะแฟโร 0-1 ส่วนมอนเตเนโกรเปิดบ้านแพ้เช็ค 0-2 ลองคิดดูง่ายๆนะครับโครเอเชียเกรดบอลดีกว่าเช็คอีกนะครับวันนี้ จะมีปัญหาอะไรครับได้เล่นในบ้านด้วยนะครับประตูแรกน้อยไปครับเอาเป็นว่าการันตีครับโครเอเชียในถิ่นวันนี้นะครับด้วยภาพรวมที่ดีกว่าในทุกองค์ประกอบจะชนะขาดอย่างน้อยด้วยผลต่างประตู2เมตรได้อย่างแน่นอนมองเจ้าถิ่นอย่างโครเอเชียได้เลยครับ คู่ที่2ครับเป็นเกมระหว่างกรีซครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางด้านของเดนมาร์กคู่นี้ก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นใกล้เคียงกันสุดๆครับแนวต้านไม่มีเงื่อนไขเสมอไหนเสมอกันและเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาให้เรียบร้อยครับค่ำคืนวันนี้นัดแนะนำครับชอบไปที่เจ้าถิ่นอย่างกรีซนะครับกรีซเองเกมล่าสุดถือว่าระเบิดฟอร์มนะครับในถิ่นเนี่ยอัดทางด้านของเบลารุสนะครับไปถึง5-1ส่วนเดนมาร์กเองถือว่ามาตรฐานในเกมแรกต่ำกว่ามาตรฐานที่ตัวเองเคยตั้งไว้นะครับเยอะมากครับทำได้แค่เปิดบ้านนะเสมอกับทางด้านของสกอตแลนด์0-0ชื่อชั้นมาตรฐานขุมกำลังใกล้เคียงนะครับแต่ว่าในเรื่องของความมั่นอกมั่นใจนะครับในเกมที่ผ่านมามันทำให้เห็นว่าศักยภาพหรือว่าคุณภาพในเกมรุกของกรีซเองดูดีกว่าแบบชัดเจนแถมวันนี้เองยังได้เปรียบเล่นในบ้านด้วยเสมอไหนเสมอกันแบบนี้ครับเอาเป็นว่าการันตีกรีซในถิ่นปิดประตูแพ้และหากถามหาผู้ชนะสำหรับคู่นี้นัดมองว่าโอกาสหน้ากว้างอยู่ที่เจ้าถิ่นอย่างกรีซมากกว่าครับสำหรับค่ำคืนวันนี้มองเจ้าถิ่นอย่างกรีซได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่ 3สำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเป็นเกมระหว่างอิสราเอลครับเจอกับทางด้านของอิตาลีคู่นี้เจอกันสนามกลางนะครับที่ประเทศฮังการีนะครับก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นครับเขามองว่าผู้มาเยือน อย่างอิตาลีค่ำคืนวันนี้ดูดีกว่าครับเงื่อนไขวันนี้บุกไปบังคับชนะเท่านั้น1ประตูไม่เพียงพอครับตัวชาไปค่าหนึ่งต้องชนะขาด ด้วยผลต่างประตู2เลสสำหรับคู่นี้ครับจากภาพรวมที่นัดไปดูมาเนี่ยวันนี้นัดชอบไปทางด้านของอิตาลีมากกว่าอิสราเอลครับผลงานตอนนี้อยู่ในช่วงที่ดีเลยเกมล่าสุดบุกไปอัดมอลโดวานะครับ0-4ส่วนอิตาลีเองนะครับก็รักษามาตรฐานของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมเปิดบ้านอัดเอสโตเนียนะครับไปถึง5-0ชื่อชั้นขุมกำลังครับรวมไปถึงคลาสของตัวนักเตะและประสบการณ์ในเวทีระดับโลกแบบนี้นะครับไปทางด้านของอิตาลีดีกว่าชัดเจนนะครับที่สำคัญย้อนกลับไปจาก head to head ที่ทั้งสองทีมเคยเจอกันมาครับเป็นอิตาลีเอาชนะได้ตลอดเพราะฉะนั้นวันนี้อิตาลีครับนัดมองว่าชนะได้อย่างแน่นอนนะครับไปลุ้นประตูที่2เพื่อเฮกันแบบเต็มๆก็พอมองทางด้านของอิตาลีได้เลย3ทีมวันนี้ชอบตามมาได้เลยครับส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้เจอกับนัดในชมรมทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์นะครับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขเชียร์แบบมีสติขอให้พี่ทุกท่านโชคดีครับ